สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินมะม่วงค่ะ กินมะม่วงไหมคะ วันนี้จะกินมะม่วงให้เพื่อนๆดูนะคะ มะม่วงยักษ์ที่ต้นบ้านเราเอง
ทำบ้านเอาก็ตรงหน้าบ้านเรา
อร่อยอร่อยไหม
ไม่เปรี้ยวหวานหวาน
เนื้อดีมาก
อ่าก็ลองกลับไปด้านหนึ่ง
แต่ว่าแก่แล้ว แก่แล้วก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ
แต่แต่อะไรลูกใหญ่เบิ่มสุกแล้ว กินได้ลูกใหญ่เบิ่ม
กัดแล้วเราก็จะไม่จิ้ม เพราะว่าคนอื่นจะเหม็นน้ำลายเรานะคะ
แล้วเอา
อันนี้หักแล้วก็จิ้ม เป็นวิธีที่ถูกต้อง เพราะว่าน้ำลายจะไม่ลงไปในกระปุก อืม อร่อยไหมคะ น้องโอ่งรีวิวสิ บอกเพื่อนๆสิ
อร่อย อร่อยฮะ
อร่อยคะ
น้องอ่ะก็ชอบกินกะปินี้มากโอ้ย
<laughs> น้ำปลาหวาน
เนาะ ใช่ชอบกินน้ำปลาหวาน
อืม
เราชอบกินขวดสีฟ้า
อืม อันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว ถูกต้องไหมอ่ะ
อันนี้มะม่วง เราไปเด็ดมาจากตรงไหนนะคะ
เอาเอาตรงหน้าบ้านเรา
ตรงหน้าบ้านเราเลยนะคะ
ตรงหน้าบ้านตรงนู่น
ชิ้นใหญ่มาก
ไหน เอาไปเก็บตรงหน้าบ้าน ลูกใหญ่เริ่มโตมาอ่ะ
เด็ดแล้วกินเลยค่ะ จะอร่อยมาก
อ้าวก็ฮะ แต่หนูไม่ได้เก็บนี่นะโอเก็บ
จะมีกลิ่นหอม
อ้าวหนูไม่ได้เก็บนี่นะโออมไปเก็บโออ่ะ
อืมอมมาเก็บกันอ่ะโอมาเหรอ
โอเก็บมา น้องโอ่งก็ ได้แล้วดีใจถ่ายคลิปมาแนวหนูอ่ะ
โอเค
แล้วทำไมตรงนี้มันเหลืองอ่ะ
มันสุกเหรอ
เหลืองหมดเลยอ่ะ
อ้าว เริ่มกินพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย ตรงนี้ถึงจะอร่อยเลย
อืม
ลากใหม่มาหนูอ่ะ หนู หนูจะกินหมดนี่เลยไหม ไม่เหลือสักอันเลยอ่ะ
อืม
ใช่ปะอร่อยดีเหรอ
อืม
นี่